การดูดดวงสิบลัคนา เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาแบบหนึ่งในโหราศาสตร์ไทยที่ใช้ลัคนา ตำแหน่งของจักรราศีที่ปรากฏบนขอบฟ้าณเวลาเกิด ของดาวเคราะห์ทั้งสิบดวงได้แก่อาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัสบดี ศุกร์ เสาร์ ราหู เกตุ และมฤตยูแทนที่จะใช้ลัคนาเพียงดวงเดียวเหมือนโหราศาสตร์ไทยแบบดั้งเดิม ความแตกต่างระหว่างโหราศาสตร์ไทยแบบดั้งเดิมและสิบลัคนา โหราศาสตร์ไทยแบบดั้งเดิม ใช้ลัคนาเพียงดวงเดียว ลัคนาซึ่งคำนวณจากตำแหน่งของดวงอาทิตย์ณเวลาเกิด โหราศาสตร์สิบลัคนา ใช้ลัคนาของดาวเคราะห์ทั้งสิบดวงร่วมกันในการพยากรณ์ การคำนวณลัคนา การคำนวณลัคนาต้องใช้ข้อมูลวันเดือนปีและเวลาเกิดรวมถึงสถานที่เกิด เพื่อหาตำแหน่งของดาวเคราะห์แต่ละดวงในขณะนั้น การนำไปใช้ การดูดดวงสิบลัคนาช่วยให้เห็นภาพรวมของดวงชะตาได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เนื่องจากพิจารณาลัคนาของดาวเคราะห์หลายดวง ซึ่งอาจให้ข้อมูลที่แตกต่างกันไปในแต่ละด้านของชีวิต เช่นความรักการงานการเงิน สุขภาพ ข้อความสมบบาทหนูหรือยังครับ